ถุงมามาเฮ็ดอ่ะ
เฮ็ดได้สองถุง
ถุงไม่พอ
นี่กำลัง จัดการแพ็คส่งนะคะ
เราต้องเอาโต๊ะยาวมาไว้ไงไว้
ยาลูกยาลูกยาลูกยา
อย่าอย่า
นี่ค่ะ เราจะไปส่งถุงละอะไรนะยี่สิบ ถุงละยี่สิบ ตัดใหม่ๆเลยค่ะสดๆเลย อันนี้ผักคอสผักคอสต้นจะเล็กหน่อยให้เขา
เป็นตลาด อันนี้ทอดกับไอ้
ให้เขา เอาผสมกันเหรอ
ค่ะ มันเหลืออยู่สามต้น
คนนั้นไม่ทันผัก ปลอดสารแล้ว
ไปส่งผักกันแล้ว
เดี๋ยวมะเขือก็ติดก็เอาเก็บไปขายได้เนี่ย
จ้ะ
ดูขึ้นมาค่ะ
อุ๊ย ส่งตลาดจ้า
ขายของขายของค่ะ ไปส่งร้านพี่ติค่ะ
จ้ะ
ถุงละยี่สิบถุงละยี่สิบ
มีเห็ด มีผักกาด
มีผักกาดขาวใหญ่แล้วก็ผักคอส
จ้ะ
แล้วก็มีเห็ด
เห็ดเก็บได้ขายทุกวันเลย
เห็ดที่ขายทุกวันค่ะ
จ้ะ
เนี่ยค่ะออกจากบ้านวันนี้ได้ประมาณ
สามร้อยกว่าจ้ะ
รวมๆแล้ว สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อย
จ้ะ ทุกวันค่ะ
เดือน วิ่ง ไปไปไป เห็ดด้วยแล้วก็ผักกาด หุ้นส่วนหุ้นส่วน มาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยวางเลยค่ะ
มาแล้วจ้ะมาแล้ว
วางเลยอุ้ยมาสายแท้
ขอเสียงหุ้นส่วนหน่อยในหุ้นส่วนอยู่ฝั่งนี้
วางเลย เอาผักเลยค่ะ ผักเลยผักปลอดสารพิษ
นี่
เห็ดด้วยปลอดสารพิษ
เห็ดด้วย
ปทุมปทุมอันนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เลยจ้า
เดี๋ยวดูไปคุยกับเจ๊หมูทุกคนค่ะหุ้นส่วนของเรานี่นะคะวันนี้ได้
หุ้นส่วนค่ะ
สามร้อยยี่สิบค่ะทุกคนผักกาดขาวผักคอสแล้วก็เห็ดค่ะ เดี๋ยวเห็ดจะออกพรุ่งนี้มากเลยเห็ดนางฟ้าพรุ่งนี้เยอะ
อืมเอามาแต่เช้าเด็
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะเก็บแต่เช้าจ้า
แพ็คแพ็คไปแต่เช้า มามาว่างไว้นี่เลยเดี๋ยวเขาก็มา
โอเค
จ้าจ้า
จ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ขอบคุณค่ะเจ๊หมูเอ้ยหุ้น
ขอบคุณ partner
ค่ะ
ส่วน
partner เบอร์ห้าไม่ใช่
หุ้นส่วน เนี่ยมีแต่คนทักทั้งนั้นเลยโอ้ยมึงนี่เสนอหน้ามากเลยนะเขาบอก
เห็นในคลิปใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยววันนี้ก็จะเห็นอีก
มีคนบอกโอ้โหมึงนี่เสนอหน้ามากเลยเขาบอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เงินแล้วค่ะ
กลับมา
กลับบ้านเลยสามร้อยยี่สิบ
เช้าหนึ่งเนาะ
อุดหนุนเขายี่สิบเอ้ยสิบบาท
สิบบาท
ถุงงอกสิบบาท ลูกชิ้นปลาเหลือเดี๋ยวจะไปทำก๋วยเตี๋ยวกินไป
เอาอีกอย่างที่แนบหนาแนบหลัง
เปล่ามาดูลุงเขาเดินเอาอะไร
ป่ะ
ไปค่ะ
เป็น
กลับบ้านเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บเห็ดมาอีก
จ้ะ
แต่แกให้เอามาแต่เช้านะแสดงแสดงว่าเราต้องเก็บเช้า
จ้ะ
เช้าเก็บแล้วก็แพ็คมาเลย จะพาไปคนเยอะ
สบายแล้ว
ตอนนี้คนเริ่มหมด หายใจ หมดแล้ว <laughs>